นี่ก็คือหนึ่งอย่างที่หลายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชอบและสนใจนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังว่ามันคืออะไรใช้ทำอะไร เครื่องนี้ก็คือ Dyno Test นะครับเอาไว้วัดแรงบิดและแรงม้าของรถนั่นแหละครับ โดยการส่งกำลังทั้งหมดที่ล้อไปที่ลูกกลิ้งคำนวณแรงบิดคำนวณรอบออกมาเป็นแรงม้านั่นก็หมายความว่าโดยพื้นฐานแล้วรถคันไหนแรงม้าเยอะกว่าก็แรงกว่านั่นแหละ แต่มันก็มีเงื่อนไขอื่นด้วยนะในการใช้จริง
แล้วพอเกียร์5แล้วเอาเลยนะ อยู่ในอัตราทดที่มันเข้ากับจุดที่จะต้องวัดนะครับ
ก็คือรถคันนี้มันมี 6 เกียร์ อัตราทดที่ใกล้ 1.0 ก็คือเกียร์ 5 ก็ต้องวัดเกียร์นี้แหละครับ
ที่ผมบิดไปมันก็จะมาเป็นเส้นกราฟแล้วก็เอามาให้เราดูเห็นไหมครับ เราจะต้องเทียบกันเขาเรียกว่าเหมือนแบบ adjust อะ calibrate ว่า มันเท่านี้จริงไหมอย่างเช่นที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ torque มันจะอยู่ที่ max torque 16.98 แถว 8,000 ก็นั่นครับ อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปว่าแรงม้าแรงบิดมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกสิ่ง แต่มันก็ทำให้เราอ่ะเก็บรายละเอียด ในรถคันนั้นได้เพื่อไป tune up แล้วก็ set up เพิ่มเติมได้เพื่อให้เราไม่หลงทางนะครับผม มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ